เส้าหลินซ็อกเกอร์หรือนักเตะเซี่ยวหลิมยีถือว่าเป็นภาพยนตร์แนวคอมเมดี้ระดับตำนานของนักแสดงและผู้กำกับชื่อดังอย่างโจซิงฉือที่มีการผสมผสานระหว่างเรื่องราวของวิทยายุทธการต่อสู้กับกีฬาฟุตบอลเข้าด้วยกันจนกลายมาเป็นส่วนผสมสุดฮาและกลมกล่อมในแบบของตัวเองชนิดที่ว่าไม่เคยมีใครทำมาก่อนจนทำให้ผู้ชมทั่วโลกแทบจะไม่มีวันลืมผลงานนี้ไปจากความทรงจำอย่างแน่นอนและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าในภาพยนตร์เส้าหลินซ็อกเกอร์จากปี สองพันหนึ่ง จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจและคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้างโดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ แรงบันดาลใจของภาพยนตร์ในช่วงที่ออกมาให้สัมภาษณ์ทางโจซิงฉือก็ได้ออกมาเผยว่าแรงบันดาลใจในการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ของเขามันจะมาจากมังงะและอนิเมะชื่อดังของญี่ปุ่นอย่างกัปตันซึบาสะที่เล่าเรื่องราวการเดินทางของเจ้าหนูนักเตะอย่างโอโซระซึบาสะในการใช้ความสามารถของตัวเองไต่เต้าไปสู่การเล่นฟุตบอลระดับอาชีพและมีความฝันว่าอยากจะทำให้ทีมชาติญี่ปุ่นเข้าไปคว้าแชมป์โลกสักครั้งหนึ่งซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของญี่ปุ่นที่มีผลต่อการพัฒนาเยาวชนในชาติให้ก้าวขึ้นมาพัฒนาทีมชาติได้เป็นอย่างดีมากๆนั่นจึงทำให้โจซิงฉือหลงไหลในท่าทางการเตะฟุตบอลของตัวการ์ตูนที่มีแอคชั่นดูเหนือธรรมชาติของมนุษย์เขาเลยพยายามให้เส้าหลินซ็อกเกอร์นั้นออกมาสนุกและเร้าใจในแบบที่กัปตันซึบาสะเป็นผู้รักษาประตูในตำนานบทของนักแสดงอย่างเฉินกัวคุนหรือที่รู้จักกันในชื่ออังกฤษอย่างแดนนี่ชานซึ่งรับบทเป็นผู้รักษาประตูของทีมและจะถูกระบุชื่อในภาษาอังกฤษว่า Empty Hand หรือ Lightning Hand ก็จะเป็นตัวละครที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้เหมือนกับนักแสดงชื่อดังอย่างบรูซลีที่โด่งดังที่สุดจากภาพจำในภาพยนตร์เรื่อง Game of Death เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ทั้งทรงผมบ๊อบและชุดจัมป์สูทสีเหลืองดำแค่นั้นยังไม่พอตัวละครนี้ก็ยังสวมแว่นเลนส์ใหญ่ๆแบบที่บรูซลีชอบสวมในเวลาออกไปเที่ยวพักผ่อนรวมไปถึงตอนที่เขาถูกหามออกไปจากสนามท่านอนของเขาก็ยังถูกทำให้เหมือนกับตอนที่บรูซลีนอนอยู่ในโรงตอนเสียชีวิตไปแล้วด้วย การเปลี่ยนโฉมของตัวละครเหมยในช่วงกลางเรื่องที่ตัวละครเหมยของเจ้าเหวยเปลี่ยนลุคเป็นหญิงสาวที่แต่งหน้าจัดรวมไปถึงแต่งตัวด้วยโทนสีสดใสลุคดังกล่าวก็จะเป็นการออกแบบมาเพื่อล้อเลียนนักแสดงชื่อดังในอดีตอย่างอาทิน่าเหมยหรือเหมยเยี่ยนฟางซึ่งถือว่าเป็นนักแสดงหญิงชื่อดังในยุค แปดสิบ และลุคของเหมยในเรื่องก็จะมาจากแฟชั่นของนักแสดงคนนี้ในยุคนั้นเลย แอบใส่ชื่อบริษัทผู้ผลิตในช่วงต้นของภาพยนตร์ที่ตัวละครหยางฟงหรือโกลเด้นเลกไอ้หนุ่มแข้งทองยิงจุดโทษพลาดไปนานเราจะสามารถเห็นป้ายบอกคะแนนที่จะแสดงชื่อทีมอีกทีมว่า Universe ซึ่งนี่จะเป็นชื่อของบริษัทผู้จัดจำหน่ายของภาพยนตร์ส่วนคำว่า The Star ก็จะมาจากชื่อบริษัทผู้ผลิตนั่นเอง ประโยคดั้งเดิมในตอนที่ตัวละครหัวหน้าทีมพูมาซึ่งนำแสดงโดยวินเซนต์คองกล่าวออกมาในซับไตเติลภาษาอังกฤษว่า It's only illusion you can't scare me ที่แปลได้ประมาณว่ามันเป็นแค่เพียงภาพลวงตาแกทำให้ฉันกลัวไม่ได้หรอกประโยคประโยคนี้ก็จะเป็นประโยคจากภาพยนตร์เรื่อง The God of Cookery หรือคนเล็กกุ๊กเทวดาของโจซิงฉือในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบหก ซึ่งวินเซนต์โคก็เคยแสดงในภาพยนตร์เรื่องนั้นและจะพูดประโยคแบบนี้กับตัวละครของโจซิงฉือที่เป็นพระเอกแบบนี้มาแล้วด้วย
都是幻觉，吓不打我。
สปอนเซอร์จากพูม่าสำหรับหนึ่งในสปอนเซอร์หลักของภาพยนตร์อย่างแบรนด์พูม่าซึ่งเป็นแบรนด์กีฬาจากประเทศเยอรมนีนั้นพวกเขาก็จะถือว่ายึดสัมปทานการโฆษณาแฝงทั้งหมดลงไปในภาพยนตร์เลยไม่ว่าจะเป็นการจัดวางผลิตภัณฑ์พูม่าจำนวนมากถุงมือผู้รักษาประตูรองเท้าฟุตบอลเกือบทุกคู่รวมไปถึงเสื้อทีมกีฬาแทบทั้งหมดก็จะยังคงใช้แบรนด์พูม่ายกเว้นแค่ทีมเส้าหลินเท่านั้นเท่านั้นยังไม่พอขณะในฉากที่ลูกฟุตบอลของทางพูม่าพุ่งด้วยความเร็วจนติดไฟไปแล้วนั้นไฟก็ยังกลายเป็นรูปเสือตามแบรนด์อีกด้วยมุกวาดหนวดในทีมที่นักเตะผู้หญิงแกล้งทำตัวเป็นนักฟุตบอลชายโดยการติดหนวดบนใบหน้าก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงภาพยนตร์เรื่องเก่าของโจซิงฉืออย่าง Forbidden City Cop หรือสายไม่ลับคังคังโปยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซึ่งจะมีฉากที่คาเมนลีรับบทเป็นเกอิชาที่ปรากฏตัวครั้งแรกโดยการปลอมตัวโดยมีหนวดวาดอยู่ซึ่งโจซิงฉือก็ถือว่าชอบมุกนี้มากๆจนถึงกับเอามาใช้ต่ออีกครั้งเลย ก้าวรั้วแห่งสันโดษในตอนที่ตัวละครฟงได้ถามออกมาว่าเคล็ดวิชาก้าวรั้วแห่งสันโดษมันเป็นวิชาที่มาจากวัดเส้าหลินจริงๆไหมเพราะเขาสับสนว่ามันจะมาจากหัวซานแต่ในความเป็นจริงแล้วเคล็ดวิชานี้จะถือว่ามาจากทั้งสองสถานที่เลยเนื่องจากคนแต่งนิยายในตำนานอย่างลุยชาหรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อกิมยงมักจะใส่มันไปในเรื่องราวของตัวเองบ่อยๆแถมมันยังถูกเอามาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์หลายๆครั้งมากๆอีกด้วย
独孤九剑那是华山派。
The Lion King ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ในฉากการแข่งขันฟุตบอลเกมสุดท้าย จังหวะที่เหมยได้เข้ามาโชว์พลังไทเก๊กของเธอในการเลี้ยงลูกฟุตบอลเอาไว้ที่นิ้วจนทุกคนต่างตกตะลึงเพลงประกอบที่ถูกใช้ในฉากดังกล่าวก็จะเป็นเพลงธีมจากภาพยนตร์เรื่อง The Lion King ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่ถูกเล่นออกมาเหมือนกันเป๊ะแทบจะทุกโน้ตแบบไม่มีผิดเพี้ยนเลยก็ว่าได้ชนิดที่ว่าหากมีการเอาเพลงมาเปรียบเทียบผู้ชมก็คงจะแทบแยกกันไม่ออก ท่าแหกขาในตำนานท่าแหกขาหนึ่งร้อยแปดสิบองศาที่ตัวละครซิงทำในตอนที่เจอกับฟงตรงหน้าศูนย์การค้าก็จะเป็นท่าที่โจซิงฉือทำออกมาเลียนแบบท่าในตำนานของนักแสดงภาพยนตร์แอคชั่นชื่อดังอย่างฌองคลอดแวนแดมที่เขามักจะทำออกมาในภาพยนตร์ของตัวเองอยู่บ่อยครั้งมากๆนั่นเอง สาวลื่นล้มเปลือกกล้วยในฉากที่ซิงและฟงได้พบกับสาวลื่นล้มเปลือกกล้วยจนกลายเป็นฉากสุดฮาในเรื่องที่ใครหลายๆคนก็น่าจะจำกันได้แต่ว่าในเบื้องหลังความเป็นจริงฉากฉากนี้มันก็กลับไม่ตลกสำหรับนักแสดงที่เข้าไปเล่นบทหญิงสาวลื่นล้มคนนี้อย่างหุยหลีเลยแม้แต่นิดเพราะในทีแรกนักแสดงคนนี้เคยถึงขนาดถูกวางตัวในสคริปต์ดั้งเดิมให้เป็นคนรักของตัวเอกอย่างซิงที่นำแสดงโดยโจซิงฉือเลยแต่ในตอนถ่ายทำฉากลื่นล้มเธอก็กลับทำให้ผู้กำกับคนนี้โมโหมากๆด้วยการแสดงผิดพลาดและล้มในแบบที่โจซิงฉือไม่พอใจไปมากเกินกว่าหกสิบครั้งเธอจึงถูกต่อว่าว่าควรลงไปแสดงอยู่ในภาพยนตร์ประเภทสามหรือภาพยนตร์แนวติดเรทที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเพศและความรุนแรงซึ่งเทียบเท่ากับ เอ็น ซี สิบเจ็ด ของฮ่องกงและจากนั้นเธอก็ถูกตัดบทลงไปทันทีพร้อมกับเรื่องราวที่ว่าเธอต้องถ่ายฉากลื่นล้มนี้โดยใช้เวลาถึงสองวันเต็มๆ Adidas โผล่มาเนียนๆแม้ว่าพูม่าจะเรียกได้ว่าถือสัมปทานการโฆษณาในภาพยนตร์จนแทบจะเบ็ดเสร็จ แต่ถ้าหากสังเกตดีๆในตอนที่ทีมเส้าหลินไปเจอกับทีมคู่แข่งทีมแรกหลังจากฝึกซ้อมเสร็จ ก็จะมีหนึ่งในสมาชิกของทีมฝั่งตรงข้ามสวมเสื้อจากแบรนด์ Adidas สีแดงปรากฏมาด้วย พากย์เสียงเองสองฉบับหากผู้ชมได้มีโอกาสลองไปหาภาพยนตร์ฉบับฉายในอเมริกามาดู เราจะพบได้เลยว่าเสียงพูดภาษาอังกฤษของตัวละครซิงที่รับบทโดยโจซิงฉือนั้น ก็จะเป็นเสียงเดียวกันกับเสียงในฉบับฮ่องกง เนื่องจากทางโจซิงฉือลงทุนเข้าไปพากย์เสียงทับเป็นภาษาอังกฤษอีกทีด้วยตัวเอง เพราะเขาต้องการทำให้อรรถรสของผู้ชมไม่ขาดตกบกพร่องไป แผนการสำหรับภาคต่อในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ทางโจซิงฉือที่ผันตัวไปเป็นผู้กำกับแทบจะเต็มตัวแล้วนั้น ก็ได้มีการเปิดเผยในสื่อโซเชียลมีเดียของเขาออกมาจริงๆ ว่าสคริปต์ภาพยนตร์เส้าหลินซ็อกเกอร์ภาคต่อนั้น ได้ถูกเขียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจะมีการใช้ชื่อว่าเส้าหลิน Women Soccer เพื่อเล่าเรื่องราวของทีมฟุตบอลหญิง แถมยังอาจจะมีเจ้าเหวยกลับมารับบทเดิม ประกบคู่กับจางป๋อจือด้วย ลงนิตยสารในตอนท้ายของเรื่อง ตัวซิงและเหมยก็จะได้มีโอกาสถูกถ่ายภาพไปขึ้นปกนิตยสารข่าวรายสัปดาห์ของสหรัฐอเมริกา ที่ถือว่าโด่งดังมากที่สุดในหมวดหมู่กระแสนิยมของโลก อย่างนิตยสารไทม์ที่ยกย่องพวกเขาเป็นบุคคลแห่งปีในปี สองพันหนึ่ง ซึ่งเกณฑ์ในการเลือกของไทม์ก็จะมาจากการที่บุคคลนั้นจะต้องมีอิทธิพลต่อโลกของเรามากที่สุดในช่วงปีดังกล่าว โดยไม่มีข้อแม้ว่าจะต้องมาจากเรื่องดีหรือแย่เลยนั่นเอง ถูกนำไปใช้ใน FIFA World Cup ปี สองพันหก ในช่วงปี สองพันหก ที่ประเทศเยอรมนีมีการจัดการแข่งขัน FIFA World Cup หรือฟุตบอลโลกนั้น ศิลปินอย่าง Lumidee เวอร์ซัส. Fatman Scoop ก็ได้นำภาพหลายๆฉากในภาพยนตร์เส้าหลินซ็อกเกอร์ และมีการออกแบบเนื้อหาหลายๆส่วนไปใช้ใน เอ็ม วี เพลงที่มีชื่อว่า Dance ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเพลงทีมฟุตบอลโลกแบบชัดเจนมากๆ แถมภาพจากภาพยนตร์ก็ยังถูกเอาไปฉายบนหน้าจอขนาดใหญ่ของสถานที่ก่อนการแข่งขันในแมตช์ของไอวอรี่โคสต์กับเซอร์เบียและมอนเตเนโกรด้วย โดยนี่ก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกเอาไปใช้ในสื่อระดับโลกแบบชัดเจนมากที่สุดครั้งหนึ่ง ฉบับหนังสือการ์ตูน หลังจากภาพยนตร์เข้าฉายไปแล้ว เก้า เดือน เส้าหลินซ็อกเกอร์ ก็ได้มีการถูกทำออกมาเป็นหนังสือการ์ตูนในรูปแบบมานวา ซึ่งเป็นการ์ตูนภาษาจีนที่ผลิตในจีนแผ่นดินใหญ่เท่านั้น และจะมีสไตล์ที่แตกต่างจากมังงะของฝั่งญี่ปุ่นมากๆ โดยคนที่รับหน้าที่ดูแลลายเส้นเพื่อลงเอกลักษณ์ของตัวละครเอาไว้ ก็คือแอนดี้เซโต ศิลปินการ์ตูนที่เชี่ยวชาญเรื่องศิลปะการต่อสู้มากที่สุดคนหนึ่งในวงการ ทีมอีวิลในส่วนของทีม Evil ที่เป็นคู่แข่งของทีมเส้าหลินในตอนท้ายเรื่องนั้น นักฟุตบอลบางคนในทีมก็จะถูกอธิบายความสามารถเฉพาะตัวออกมาแบบชัดเจนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกองหน้าเบอร์เก้าที่สามารถกระโดดตีลังกาไปบนท้องฟ้าและยิงลูกบอลเพลิงได้ ผู้รักษาประตูเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ที่สามารถใช้มือมือเดียวในการเล่น นักเตะเบอร์ เจ็ด และ สิบเอ็ด ที่สามารถวิ่งเร็วจนเท้าลอยอยู่เหนือพื้นหญ้าไปแล้ว ส่วนคนอื่นๆในทีมจะถือว่าเป็นตัวละครสมทบที่มีความเก่งกาจแทบไม่ต่างจากนักเตะที่ถูกระบุออกมาเหล่านี้เลย ความซวยของเจ้าเหวยในช่วงหลังจากที่ภาพยนตร์เข้าฉายไปแล้ว นักแสดงหญิงเจ้าเหวยที่ถือว่าโด่งดังและมีอิทธิพลมากๆในวงการบันเทิงของฮ่องกงและจีนก็ได้ออกมาเผยว่าในตอนถ่ายทำโจวซิงฉือนั้นแทบจะไม่ได้เอาบทมาให้เธออ่านเลยและมีแต่การขอให้ด้นสดล้วนๆในตอนถ่ายทำทั้งหมดแถมชงเหยานักเขียนนิยายชื่อดังที่เคยปั้นเจ้าเหวยให้โด่งดังมาแล้วในซีรีส์องค์หญิงกำมะลอก็ยังไม่พอใจที่โจวซิงฉือทำให้เจ้าเหวยต้องถูกแปลงโฉมออกมาเป็นหญิงสาวหน้าตางงๆแบบในเรื่องจนนี่อาจจะกลายเป็นบทที่ฉีกไปจากแนวทางที่สุดตลอดกาลของเธอเลยด้วย แสดงร่วมกันครั้งสุดท้ายสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่โจซิงฉือได้แสดงร่วมกับคู่หูตลอดกาลอย่างอู่โม่งตาที่ทั้งสองนั้นถือว่าเป็นดูโอกันมาอย่างยาวนานและสร้างภาพยนตร์ตลกๆด้วยกันมานักต่อนักโกนหัวจริงหรือไม่บทเหมยที่ปรากฏตัวออกมาในช่วงท้ายเรื่องในภาพลักษณ์ของหญิงสาวหัวโล้นแต่สามารถแตกฉานวิชาไทเก๊กจนกลายเป็นสุดยอดผู้รักษาประตูของทีมได้นั้นในตอนเตรียมการถ่ายทำนักแสดงอย่างเจ้าเหวยก็จะไม่ได้โกนหัวจริงๆออกมาแต่จะต้องนั่งให้ช่างแต่งหน้าช่วยเซตให้เธอดูเหมือนคนหัวล้านเป็นเวลา แปดถึงสิบ ชั่วโมงในแต่ละวันเลยทีเดียว พูดภาษาจีนกลางคนเดียวในภาพยนตร์ตัวละครเหมยของเจ้าเหวยจะเป็น character เดียวที่พูดภาษาจีนกลางหรือแมนดารินออกมาส่วนตัวละครอื่นๆจะพูดแต่ภาษาจีนกวางตุงหรือแคนโทนีสออกมาแต่ทีอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่ปัญหาเนื่องจากฮ่องกงจะมีการใช้สามภาษาร่วมกันคือภาษากวางตุงจีนกลางและอังกฤษตัวละครอื่นๆจึงสามารถเข้าใจเธอได้ทั้งหมดนั่นเอง
你以后也常常来找我。
เป็นบรูซลีตลอดไปหลังจากที่แดนนี่ชานเข้ามารับบทเป็นผู้รักษาประตูเพื่อล้อเลียนทุกอย่างให้เหมือนกับบรูซลีนั้นมันก็ดูเหมือนว่าเขาจะลงเอยด้วยการต้องไปรับบทเป็นนักแสดงคนนี้ตลอดไปจากใบหน้าที่คล้ายกันมากๆไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ทางทีวีเรื่อง The Legend of Bruce Lee ในปี สองพันแปด ไปจนถึงภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่อย่างยิปมันสามในปี สองพันสิบห้า และยิปมันสี่ The Finale ในปี สองพันสิบเก้า ที่เขายังต้องรับบทนี้ต่อไป นักเตะเซี่ยวลิมยี่เวอร์ชันอิตาลีในตอนที่ภาพยนตร์เข้าไปฉายที่ประเทศอิตาลีซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความคลั่งไคล้กีฬาฟุตบอลในอัตราสูงมากๆนั้นภาพยนตร์ในเวอร์ชั่นของอิตาลีก็จะมีการเอานักฟุตบอลชื่อดังจากลีกซีรีเอมาพากย์เสียงลงไปสำหรับกลุ่มตัวละครหลักไม่ว่าจะเป็นสามนักเตะจากเอสโรมาอย่างดามิอาโนโดมาซีและวินเซนต์คันเดลาสองนักเตะเชื้อสายอิตาลีรวมไปถึงมาโกเดวาคิโอนักเตะเชื้อสายฝรั่งเศสและอีกสามนักเตะจากทีมลาซิโออย่างจูเซเป้ปันกาโรและแองเจโรเปรูซีสองนักเตะเชื้อสายอิตาลีรวมไปถึงซินิกซามิไฮโลวิชนักเตะเชื้อสายเซอร์เบียซึ่งนี่ก็จะถือว่าเป็นเรื่องปกติของทางอิตาลีที่มักจะชอบชมภาพยนตร์แบบภาษาตัวเองอยู่แล้ว ฉาก Bullet Time ทุกๆฉากในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่มีการใช้เทคนิค Bullet Time เพื่อทำให้ภาพ Slow Motion และมี Movement แบบ สามร้อยหกสิบ องศา เหมือนภาพยนตร์ต้นฉบับที่คิดค้นแนวทางนี้อย่าง The Matrix ในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ทุกๆฉากในภาพยนตร์ที่มีการใช้เทคนิค Bullet Time ก็จะมีการใช้กล้องในการถ่ายทำเพียงแค่สองตัวเท่านั้นและเฟรมภาพนิ่งทั้งหมดก็ยังถูกสร้างด้วยคอมพิวเตอร์ซึ่งถือว่าลดทอนมาจากทางทีมงานในฝั่งฮอลลีวูดยุคนั้นที่ต้องใช้กล้องมากกว่าสิบตัวขึ้นไปเลยก็ว่าได้ โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับข้อเท็จจริงและสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนในภาพยนตร์ Shaolin Soccer ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่ใครหลายๆคนก็คงจะนำมันกลับมาดูซ้ำอยู่บ่อยๆอย่างแน่นอนจากเนื้อหาที่สนุกและตลกแบบจัดเต็มแถมยังเต็มไปด้วยโมเมนต์หลายๆอย่างที่ทำให้ผลงานเรื่องนี้กลายเป็นหนึ่งในผลงาน masterpiece ที่ดีที่สุดติดอันดับของโจซิงฉืออย่างแน่นอนแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีรายละเอียดสำคัญหรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก Shaolin Soccer ในปี สองพันหนึ่ง นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลยก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราโดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ